โอ้รถรอมาแล้วฮะ Forza ทุกคน เต็มระบบ โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายฮะ 16:44 น.สวัสดีบ่ายที่แสนจะร้อนนะ ร้อนไม่ธรรมดาร้อนสุดๆนะวันนี้ โอ้ ร้อนมากครับวันนี้ ตอนนี้36องศานะคุณเนี่ยที่หน้าปัดผมอะ โอ้ยไม่เคยร้อนอะไรขนาดนี้เลย ทำงานวันนี้โอ้แทบจะเป็นลมอะร้อนมาก โอ้โห มันไม่มีเมฆเลยทุกคนวันนี้ ท้องฟ้าเปิดอะ สุดๆไปเลยวันนี้ ส่งท้ายเดือนสุดท้ายนะเดือนสุดท้ายส่งท้ายเดือนมีนาวันสุดท้าย วันที่31มีนา วันอาทิตย์นะวันนี้ บอกได้เลยว่าแทบไหม้อะ ร้อนสุดๆไปเลย ขี่ไปเล่าไปฮะกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะเจออะไรก็เล่าฮะเจออะไรก็ถ่ายฮะ ถ่ายแล้วก็บ่นนะ <laughs> บรรยากาศวันนี้มอเตอร์เวย์ก็คึกคักครับวันนี้ ทำไมฝั่งนู้นรถเยอะจังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าฮะ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะเนี่ยรถชะลอตัวอยู่ฮะตอนนี้ รถชะลอตัวรถชะลอตัว น่าจะมีอุบัติเหตุนะแต่ไม่รู้ว่าจุดไหนนะ นี่ฮะโอ้โห ติดยาวเลยฮะ มุมสูงแล้วกันมุมสูง นี่ฮะฝั่งนี้ก็ติด ติดติดโอ้ติดติด โอ้โห ตรงไหนเนี่ยอุบัติเหตุตรงไหนเนาะเนี่ย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะทุกคน เห็นไหมเห็นรถไหมเยอะมากอะ ชะลอตัวอยู่ครับตอนนี้ โอ้โหพี่ใหญ่พี่ใหญ่ใจเย็นใจเย็น ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าเช่นเคยฮะบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามบ่ายดีกว่านะ 16:46 น.ร้อนมากครับบ่ายนี้36องศา แต่ว่าลมแรงอยู่นะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะวันอาทิตย์ ฝั่งมอเตอร์เวย์เนี่ยรถเยอะอยู่ฮะแต่ว่าฝั่งถนนเลียบมอเตอร์เวย์เนี่ย เรื่อยๆฮะเรื่อยๆรถไม่เยอะฮะ โอ้โหได้ยินเสียงลมไหมทุกคน แรงมาก น่าเอารถมาดริฟเล่นนะ <laughs> เคลียร์พื้นที่หมดแล้วรอแค่เอาดินมาถมอะ โครงการพันล้าน น่าจะอีกหลายเดือนนะกว่าจะถมดินเสร็จ โครงการใหญ่มากฮะจุดนี้ โครงการใหญ่แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างต่ำฮะ ต้องใช้ดินเยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้รถติดรถติดทุกคน ติดทางเข้าซอยฮะ เราก็เปิดไฟเลี้ยวรอเลย เข้าสู่ทางลัดของเราฮะ โอ้โหไม่ได้ใส่ถุงมือนี่มันสุดๆไปเลยฮะตอนนี้ โอ้โหทุกคน รถรอรถรอขวามือ ไป <laughs> โอ้รถคันนี้เงาดีเว้ยสีดำ โอ้รถรอมาแล้วครับ Forza ทุกคนเต็มระบบ โอ้โห ล้อเขียวอะ สีเดียวกันกับของผมเลยนะ ล้อเขียวนะจะเป็นล้อแต่งอะไม่ใช่ล้อเดิมทำสีนะ โอ้โห ยามเย็นวันนี้ก็เจอรถล้อ ต้องอือเลยนะ <laughs> มันหล่ออย่างเงี้ย นานๆทีจะได้เจอ Forza เต็มระบบอะ วันนี้ก็เป็นบุญตายิ่งนักอะ <laughs> ส่วนมากเจอแต่ทรงลุงไง Forza ไม่ค่อยเจอ ทรงซิ่งอะ ทำสมาธินิดหนึ่งครับเมื่อกี้รถเยอะ โอ้โหถอนหายใจ Forza ซิ่งเต็มระบบกันเมื่อกี้ โซนเขียวนะโทนเขียวแต่งคุมโทนนะเมื่อกี้ ล้อเขียว เบาะเขียวท่อเขียวหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้แต่ท่อเนี่ยลั่นเลยเมื่อกี้ SC หรือเปล่านะ มันไวมากอะมองไม่ทัน โฟกัสไม่ทันนะโฟกัสไม่ทัน รถหล่อก็อย่างว่าแหละจับภาพไม่ค่อยทันนะเพราะว่ามันแรงอะรถมันแรงแล้วก็เร็ว <laughs> ของผมก็มันก็หล่ออยู่นะแต่ว่าสีมันยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่อะสีล้อเนี่ยมันยังสีเดิมๆมันไม่ค่อยเด่นเลย ต้องล้อม่วงแล้ว ล้อม่วงก็ 3,500 นะพร้อมสับ <laughs> แต่ผมก็ไม่อยากสับอะผมอยากเอาล้อของผมนี่ไปทำสี ล้อผมมันยังใหม่อยู่อะสับกลัวได้ของไม่ดีอะกลัวได้ของเก่านะเอาไปย้อม โอ้รถเยอะจริงครับวันนี้วันอาทิตย์ รถเยอะก็ไม่ใช่ปัญหา ผมก็แทรกได้หมดแล้วฮะ โอ้ Forza เต็มระบบอะ ไปถ่ายเขาอีกนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ถ่ายนะคือจังหวะมันเห็นพอดี ไอ้รถคันนี้ทำไม ไฟเป็นแบบนั้นน่ะ ไฟถอยค้างเหรอ เออว่ะใช่ไหม เออแปลกดีเว้ย ถือว่าเป็นไฟรุ่นใหม่อะ <laughs> อู้ข้างหน้าเขียวทุกคนเอ้ยเขียวแล้ว <laughs> โอ้เขียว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  เขียวก็หมดปลอกสิครับอย่างเงี้ย โอ้ ย ไม่ทันแล้ว เฮ้ยมันน่าเสียดายยิ่งนัก จะรอดีไหมเนี่ย หรือว่าเราจะไปกลับรถดี กลับรถนี่แล้วก็ไปนู่น ไม่เอาดีกว่า รอได้นะรอได้ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะ ถอนหายใจก่อนนะร้อนมากเลยตอนนี้ เปิดให้ลมเข้าก่อน โอ้ข้างหน้าเนี่ยรถไฟฟ้า คิคุอาโนเนะ ดูไฟเลี้ยวเขาสิ เท่มากเลย <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงขับต้องน่ารักนะรถทรงนี้นี่ เพราะว่ารถมันน่ารักนะเจ้าของมันก็ต้องน่ารักเหมือนกันแหละ <laughs> คิดไปเรื่อยอะโอ้ Xmax เขาอะ โอ้โห หล่อหล่อ เฮ้วันนี้เจอรถหล่อหลายคันเลยนะ Forza เต็มระบบครับ แล้วก็ Xmax ขาวครับเมื่อกี้ จัดจ้านนะจัดจ้าน ช่วงติดไฟแดงก็หาชมรถหล่อๆไปก่อนนะ โอ้รถลงจากมอเตอร์เวย์ รถออกสิไม่ใช่รถลงรถออกจากมอเตอร์เวย์ เข้าตัวชลบุรีรถเยอะมากนะ น่าจะไปเที่ยวกันนะเพิ่งกลับมาเนี่ย รถติดบรรลัยเลยครับวันนี้ โอ้ Xmax แล้วฮะ Xmax 2 คันนะ Xmax แดง Xmax ดำ16:54 นาที ก็ยังถือว่า เวลายังโอเคอยู่ยังไม่5 โมง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ติ๊งดิ้งติ๊งดิ้งไปไหมเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันโอ้โหคันนี้เนี่ย speed เต็มที่เลย เนาะ เอา มาแล้วครับเมฆดำมาแล้ว เอาละ หลังจากที่รอมานาน กำลังบิดมันเลยฮะขัดนี้เนี่ยมาขัดจังหวะเสียก่อน จะถึงทางเข้าซอยแล้วพอแล้ว พอหอมปากหอมคอ <laughs> พอได้ยืดเส้นยืดสายนิดหนึ่งอะ โอ้โหอยู่ๆก็มีเมฆฝนมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะเมื่อกี้แดดจ้าเลย มาแล้วมาแล้วเริ่มมืดแล้ว ชอบมากชอบมากบรรยากาศนี้ จุ่ม เข้าซอยนี้ก็ปลอดภัยแล้ว วันนี้วันอาทิตย์นะไม่มีไอติมขายแล้ววันนี้ แต่เจ้านี้เนี่ยอร่อยจริงๆอะโอ้เมื่อวานนี้อร่อยมากเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยมันต้องไอติมนะ อร่อยกว่าไอติมดังๆในห้างอีกอะผมบอกไว้เลย ราคาก็ไม่ได้แรง แต่ว่าแซ่บมาก เฮ้ยโรตีเมื่อกี้นี่ เอ้าน้ำมันลงไป1 ขีดแล้ว ขี่ได้59 กิโลเองโอ้โหขึ้นลงไวแต่รอบนี้เนี่ยโอ้ยเนาะ บรรยากาศวันนี้จะมี หมอลำหรือเปล่านะเมื่อคืนก็หมอลำฮะ อย่างว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็ต้องสังสรรค์นะแต่อย่าไปว่าเขาฮะ โอเคใกล้จะถึงบ้านผมแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ